สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลก
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องมาพอกันอีกแล้ว กินกระปุ่นจะมานี่กินกระปุ่นเข่งหนึ่ง นี่ กระปุ่นเข่งหนึ่งจ้า พยายามเบียดให้คนผู้น้อยไอ้เขาชิได้น้อยลงพยายามพยายามเบียดเข้าไป เบียด <laughs> นั่งตรงๆสิคะ จะได้ไม่ตัวเตี้ย
สูงยาวเขาดีเห็นป่ะ
เออ สูงยาวเห็นไหมน่ะ สูงชะลูดน่ะน่ะ อุ้ยน้ำยาพี่ ก็ปุ่นน้ำยาหลายหลายพี่น้องเบิ่งใส่ใส่น้ำยาหลาย หล่นเลยแบบนี้ <laughs> ทำไมจะกินเหลือ <laughs> พี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้ากินกับปุ่นอากาศมันหนาวแห้งพี่น้องจะสิเฮ็ดหยังเนาะอากาศหนาวหนาวตอนนี้อุณหภูมิสององศาจ้ะ ก็เลยมากินกับปุ่นนอนๆพี่น้องเห็นไอหุยๆอยู่ กินกับปุ่นนอนๆน้ำกัน ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มากินน้ำกันได้จ้า <laughs>
ถ้าเกิดเข้ามาจริงทำไง
มากินก็มากินด้วยกันมากินก็มากินด้วยกันไงกลัวทำไมเรียกแล้วก็ต้องให้เขากินใช่ไหมพี่ใหม่ แมนบ่เอ้ย
แม่นจ้า
แมน
อืม
ขนมจีนคาปาก
<laughs> ได้กินอันนี้หมูก่อนนะ
อืม
อุ๊ยได้หัวขา
อ้าวไม่ใช่ขาเหรอ
ขาและน้ำยา
อ๋ออ๋อขาในน้ำยา
อืม
อืม
อร่อยเนาะมันดิ
เมื่อคืนกินกับไม้กินนั้น
อืม
ต้มต้มกับส้มแซ่บกระดูกหมูแซ่บแซ่บนะ
ครับ
มาพี่ใหม่เนาะ
อืมต้มกระดูกหมูใส่ไปแล้วแหละ
อร่อยมาก
อืม
กินกันจนท้องอืดเลย
พูดถึง
ผักชีพี่น้องผักชีฝรั่งผักชีลาวผักชีไทยอยู่ใส่มัน สงสัยผักโอ้อันนี้ผัก มิ้นท์น่ะเนาะผักชี
ไม่ใช่สาระแน่
สาระแหน่
อืม พูดถึงกระดูกหมูเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเซนส์ไปซื้อมาต้มกินดีกว่า
<laughs> อืม
ต้มใส่แบบกระดูกหมูอะ
อืม
ทำไมไม่ซื้อที่ตลาดอินดอร์มันหั่นแล้ว
พรุ่งนี้มันไม่ขาย พรุ่งนี้ตลาดไม่มีมาวันอาทิตย์
มันหั่นของมันเรียบร้อยแล้วไง
นี่วันอาทิตย์ไงพี่ใหม่มันไม่เปิด
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ขาย
อ่ะเซนส์
มีแต่แกมัวแต่ไปเดินซื้อของที่ตลาดแกคงจะสายสายกันนี้เนาะ
อืม
ทีนี้ว่าแกเดินไปกับสองคนนั้นเนี่ย
อืม รถเมล์มันช้าไปนะวิ่งจอดวิ่งจอด
ถ้าเดินสองคนวันนี้ยังไม่มาหรอก
อืม
ใช่ นึกว่าไปกันสองคน
ไปส่ง
อาทิตย์ที่แล้วไปมาร์คสเปนเซอร์ของไม่ดีพี่ใหม่
ไม่มีดีเลยนะ
อืมของ
ไม่มีสวยไม่สวยด้วย
ของหน้าหนาวของไม่สวย
มาสเปนเซอร์มันย้ายไปอยู่นั่นแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละ
โบลิ่งอ่ะ
ก็นั่นแหละมันหนูว่ามันเล็กกว่าเก่านะย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะ
เล็กกว่าเก่า
เออเล็กกว่าเก่า
ใช่
อยู่อันเก่าอ่ะใหญ่แล้ว ย้ายไปทำไมไม่รู้ สงสัยค่าเช่าคงจะถูกกว่านะ น่าจะนะ
ก็แพง
อืม
เอาแล้วอันเก่าเขาไปทำอะไรอ่ะ
แต่ที่เก่าเขาทำแพง
เป็นที่เป็นคลังเก็บ
อืม
สิ่งของเหรอ
อืม เก่าเขาก็คืนไง
เขาขายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
ไอ้ของเก่าอ่ะ
ก็คือหลวงไปไง
หลวงเป็นของหลวงหน่อยอืม
เหรอ
เป็นของหลวง
อืม แล้วของหลวงเขาก็ซื้อได้ไม่ใช่เหรอ
ใครซื้อ
เขาไม่ซื้อหรอกเอ้ยคนเนี้ย
เขาเช่า
อืม
ธุรกิจ
เออ
ว่ามันไม่แน่นอน
เพราะว่า พวกธุรกิจอะเขาไม่ซื้อหรอกเพราะเขาเช่าเขาก็เอาเงิน
อืม
ค่าเช่าไปหักภาษี
อืม
อืม หักค่าเช่าค่าอะไรแล้วเขาถึงไปเสียภาษีไง
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย มากอะ มาพอกันกับเบาโน่หัวมวนกัน คนหนึ่งบ้านอยู่ ปูนไกลนั่งรถสองเกือบสองชั่วโมง คนหนึ่งกะเกือบสองชั่วโมงคือกัน ก็ต้องมาร่วมกันสิพี่น้องที่ละชีวิตเบื้องนอกเนาะ มาร่วมกันสิ ก็ท่านไม่ได้เห็นกัน แต่แต่หน้า summer ก็ไม่ค่อยได้หากันเพราะต่างคนต่างอยู่สวนใช่ไหม
เออ ยุ่ง <laughs> ธุรกิจเยอะ
ขนาด summer ก็ไม่ค่อยได้มาหากันเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดสวน ปลูกผักปลูกหญ้า เออพวกเราก็แปลกเนาะ
อืม
ที่หน้า summer ไม่ค่อยเจอกันเลยนะ
เออ
เพราะต่างคนต่างอยู่สวนแต่หน้าหน้าหนาวเนี่ยมาเจอกันที่ดี
หน้าหนาวไม่มีที่จะไปนะ
<laughs> ไม่มีที่จะไป
อืม
ปีนี้ต้องมานะ
ฮะ
กินส้มตำ
อืม
กล้วยทอด
มาเห็นเออมะละกอร้านเวียดนามมันมาขายปะไม่ใช่เวียดนามอะไรเวียดนามเนาะ
อืมมะละกอร้านนี้ก็มีร้านที่แพริบาพี่มาที่ร้านที่เราไปน่ะเอ้ย ลูก
มะละกอเยอะแยะร้านเวียดนาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เวียดนามคนอะไรอ่ะพี่หมายเอาฟิลิปปินส์เนาะ
ฟิลิปปินส์ปะ
เออมันขายแพงนะ ลูกห้าปอนด์กว่าเนาะ
แพง
เหรอ
เออ
มันขายเป็นกิโลมะละกอร้านไหนก็ขายเป็นกิโลนะใครเขาไม่ได้ขายเป็นในลูกนะก็ขายเป็นกิโลเลยนะ
อืม อันนี้มันติดราคาลูกไว้อ่ะ
เหรอ
ลูกห้าปอนด์กว่าพี่หมายแต่พี่แต่
โอ้เหรอ
เออร้านร้านฟิลิปปินส์อ่ะ
แพง
กินยำแครอทอร่อยฝ่าพี่ไม้เนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะ
อืม
แครอทยำอร่อยฝ่านาเดี๋ยววันหลังพี่จะยำไม่กินยำ
อืม
ส้มตำแครอทอร่อยกว่ามะละกอ
แครอท
เนาะ
เราแค่ทำทำทำน้ำเอาแครอทลงไปซาวซาวซาวอร่อย
แต่บางคน
ฉันชอบไปทำส้มตำน้ำพริกเผา
บางคนอ่ะพี่เห็นไอ้ไอ้ไอ้หัว cabbage อีกอย่างไหมที่ไอ้แข็งๆอ่ะ
พี่ไม่พี่ไม่ชอบน่ะ
เหรอหนูเห็นบางคนเขาสับสับกันนะ
สับๆรู้รู้แต่พี่ไม่ค่อยชอบมัน หรือเป็นเพราะเราไม่ยังไม่เคยลองว่าพี่คิดว่าไม่ไม่ชอบ
อืม
หัวกระเบียดไอ้ขาวๆอะไรก็เรียกหัวอะไรนะ
อืม
หัวสวิต
หัวสวิตเหรอ
อืม
ไม่ใช่หัวสวีทหัวคาบิสอะ พี่เห็นไหมไอ้อีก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 อย่างหนึ่งไม่ใช่โพนทีนะไอ้อย่างที่กลมๆอ่ะที่แกงๆอ่ะ
คือเรียกหัวอะไรนะที่ก็ปลูกกันนะ ที่ก็ปลูกกันนะก็ปลูกกันอ่ะอย่างอย่างพี่ก็ปลูกไอ้หัวเอ่อ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นหัวสวีทอ่ะพี่หมายพี่แตน
พี่น้องเอ้ยนี่ บัวหิมะคอยปีนี้หัวซ้ำนี่ ซ้ำไข่หำลิงนี่ <laughs>
<laughs>
ขึ้นที่หลังโม เมื่อวานพี่ไปเอาต้นมัน
อืม
มันกำลังจะออกดอกหนอตะเปาะตะแปะขึ้นมาอีกแล้วนะพ
อืม
ี่กลัวมันจะแซงกับทิวลิป
เออ
พี่เลยเอาออกมามาซ่อนไว้ใต้ใต้โต๊ะไอ้ตากแดดน่ะเพราะมันมืดใช่ไหม
อืม
ว่าไปซ่อนไว้ที่มันมืดเนาะ พี่ก็เอาดินใส่หน่อยหนึ่งเอาผ้าคลุมไว้แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะ
เออ
มืดๆนั่นแหละ
ให้มันอุ่นใช่ไหม
ให้มันอุ่นให้มันมืดด้วยถ้ามันถ้ามันไม่มืดมันจะขึ้นแล้วมันจะตาย
อืม อ๋อ เอาไว้แบบ เอาไว้ปลูกปีหน้าร้อนใช่ไหม
อืม หายนิ่ง
ไม่เห็นเอ๋มันปลูกอะไรอ่ะพี่
ไม่รู้
เป็นต้นๆอ่ะไม่ได้ปลูกหิมะนะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไร
นั่นแหละนั่นแหละที่เอามาตำน่ะ
อืม
นั่นแหละที่เขาเอามาตำน่ะ
เออมันคืออะไร
เพื่อนพี่ก็ปลูกพี่เลือกชื่อไม่ถูก
อืมหนูเห็นมันปลูกกันที่บ้านมันที่ซัมเมอร์เซตอ่ะ
เออน่ะพี่เลือกชื่อไม่ถูก
เดี๋ยวต้องถามมันว่าอะไรไม่รู้มันปลูก
ต้องไปดูในห้างเนาะเวลาเขาขาย
เหรอ
ว่าเขาเรียกอะไร ในห้างบริษัทนะ
มีปะ
เขาจะมีชื่อบอกว่าอันนั้นนะอันนี้นะอันนี้นะมีชื่อนะ
ไม่มันเป็นต้นใหญ่นะ
ต้นแบบไหน
อืม
ต้นแบบรู้จักเมืองไทยมั้ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กระดาษไหมพี่ เขาปลูกกัน
อืม
ตอนนี้ก็ฮิตปลูกไอ้นั่นแหละก็ไม่ได้ฮิตปลูกวัวเห็นไหม
อืม
เราไม่มีที่เหมือนเขาเยอะเนาะ
ที่ไหนที่นี่หรือที่เมืองไทยเนี่ย
ที่นี่
อ๋อ
สมมติถึงถ้า ถูกหวยนะพี่จะซื้อ บ้านหลังใหญ่ก็มีสวนใหญ่พี่จะพาพี่ไม้ปลูก แต่สิไม้จะบอกไม่ใช่ไม่อยากไม่คิดจะฉันปลูกแล้วซื้อมั้งเหรอ
เช่าล็อกล็อกเมนก็ได้
อัลลอตเมนต์เหรอ
เออ
ไม่ชอบนะ
ล็อกเออปีหนึ่งแค่สิบกว่าปอนด์เองเพื่อนหนูเคยเช่า
สิบกว่าปอนด์หรือสองร้อยปอนด์
มันเท่าไหร่วะต้องถามแกอีกทีนึง
โนสองร้อยปอนด์
เพื่อนหนูแกเคยเช่าปลูกนะพี่เอาอะต้องถามแกอีกทีนึง เมื่อก่อนแกยังไล่แจกหนูปัก <laughs> ไล่แจกหนูแบบมันนะนะปลูกแล้ว
สองร้อยปอนด์
แล้วแกจ่าย
พ่อใหญ่เคยบอกอยู่
แกจ่ายเป็นปี
อืม
ไอหัวบาไอบาโรเห็นไหม
ตรงที่คนแก่ไปรวมไปรวมกัน
อืม ไอหัวบาโรเห็นไหม
อืม
ฟักมันไอลูกมันอะเหมือนฟักอะ
อืม
แกให้หนูมาลูกใหญ่ขนาดเนี้ย ปลูก
มันไม่ค่อยเลยลูกนั้น
อืมไม่อร่อย
แซ่บพี่น้องจะสิกินอย่างดีกว่าขนมจีนขนมเส้นดีที่สุดแล้วแซ่บ
อืม
เนาะ
อืมอร่อยสุดเนาะ
อร่อยสุดของคนเราเมืองนี้ก็คือขนมจีนนั่นแหละ
อืม คนไทยก็ขนมจีนแหละเห็นไหมคนขายขนมจีนขายดีดีหนูเห็น
ใช่ไหม ถ้าสิกินอย่างคือแซ่บก็ขนมจีนนั่นคิดคิดอยู่ กับก๋วยเตี๋ยว
อืม
อาหารหลักนะ
อืม
แต่ก๋วยเตี๋ยวมันกินไม่ได้บ่อยๆแบบนี้เนาะ
อืม
เนาะ
เมืองไทยพี่เห็นไหมขนมจีนนะขายดีดีเนาะ
อืม
คนนั่งกินกัน ล้นร้านอะ
เดี๋ยวพี่ไปวิงกิตพี่จะไปซื้อถ้ามีกระชายพี่จะไปซื้อมาไว้ กระชายทุกวันนี้ก็หาซื้อยากเนาะ
อืม
ไม่ค่อยมี
หนูลืมมาม่าพี่หนูมีนะตู้แข็งกระชาย
หืม
หนูมีอยู่ตู้แข็งอยู่นะ กระชายเนาะ
เอามาจากบ้านเหรอ
อืม มาจากเมืองไทย
อืม อย่าลืมนะ
อืมเดี๋ยวจะเอามาให้
<laughs> ทำน้ำยาไม่เอ้ยเนาะ
อืม
จ้ะ
ก็เอามาจากบ้านพี่น้อง
ทำน้ำยาผัดเผ็ดอะไรได้หมดแล้วนะกระชายอร่อย
น้องมันเอาน้ำยาอันกระชายมาจากบ้าน
แต่ อืมแต่ว่า ถ้าทำแกงหนูไม่ค่อยใส่หรอกกระชาย ไว้ใส่น้ำยา
อืม
ทำแกงเราใส่กระชายมันก็เปลืองไง
เพราะว่า มันเปลืองไงเออนั่นแหละเปลือง
มันเปลือง
เราไม่ได้
เราก็ถนอมไปใส่พวกน้ำยาดีกว่าใส่ผัดเผ็ดอะไรเงี้ยน่ะ
อืม เพราะว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยเราเนาะ
ใช่ เมืองไทยเราก็ต้องซื้อตลาดมันก็ไม่มีปลูกขายแล้วทุกวันเนี้ย
แต่
สมัยก่อนมันมีปลูกทุกวันนี้ไม่มีปลูกแล้ว
เมืองไทยเขาก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนี้ร้านข้าวแกง
แต่เมืองไทยบ้านเราก็ก็ไม่ค่อยใส่จริงเลย
อืม เขาประหยัด กระชายมันแพงนะพี่แตน
เมืองไทยเหรอใช่เหรอ
อืม แพงกว่าข่า แพงกว่าข่าตะไคร้พริกไทยเออ
โอ้โอ้เหรอ
มันแพงตั้งแต่ช่วงโควิดนะกระชาย
อืม
เออ
อืม รู้แล้ว
อืม
ก็บอกกระชายต้านโควิดอะนะ
อืม
มันก็เลยแพงไปเลย
อืม
เอาไม่ลงคืนเหรอ
มันไม่ค่อยลงหรอกกระชายนะ เพราะว่า มันมันรู้ว่ามันปีหนึ่งเขาปลูกเขาถึงขุดได้ทีเดียวนะกระชาย
แต่ก่อนพี่ปลูก
มันไม่ได้หัวพร่ำเพรื่อด้วยกระชาย
ขึ้น อืม
อืมมันถึงได้แพงอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้คนไทยเราเขาก็มีทั้งน้ำกระชายน้ำสารพัดน้ำอ่ะ
อ๋อโดดไม่รู้ล้มมันอะไรนะที่เรียกโดดไม่รู้ล้มใช่ไหม
ไม่น้ำกระชายอ่ะเห็นไหม
ก็นั่นแหละก็กินให้ผู้ชายก็กิน
อ๋อเหรอมันใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
โดดไม่รู้ล้มโอ้
ดูไม่รู้
ค้อนตอก
<laughs>
มึงโดดมันล้มจะได้ค้อนทุบไง
อืม
กูจะสลบไม่ลุกขึ้นนะสิ ใช่ไหม เนี่ยฉันเก็บไว้ให้แกดีว่าแกจะต้องกิน
อืม
เมื่อวานพี่ไมค์แกก็ไม่กิน
อ่ะ ปกติพี่มาชอบกินไม่ใช่เหรอ
ผักมันเยอะวานกินสาระแหน่เยอะ
หัวหอมอ่ะ
สาระแหน่กับผักชีลาว
กลัวไม่อิ่มไปซื้อมาใหม่ <laughs> มา
เวลาหน้าร้อนนะมันขึ้นเองอ่ะไม่กินนะ
กินแล้วก็ผายลม
แซ่บพี่น้องมากินน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละ คือความสุขของชีวิตคนมาอยู่เมืองนอกกินแล้วก็มีหมู่คุยกัน จักเล็กจักน้อยหลังจากนั้นก็กลับบ้านไปบ้านมันก็เงียบอยู่ไปอยู่มันน่ะเนาะ คือเรามีความสุขคือมามาร่วมกันพี่น้องสิก็มาร่วมกัน ขับรถโซจิมาหอดกันกะนั่งรถเมล์มากับสองชั่วโมงเพื่อสิหอดบ้านกัน กันบ้านคอยกะ จากบ้านคอยกันเลยร้อยเอ็ดไปพุ่นอีกแหละสองชั่วโมงพุ่นนะไกลพุ่นนั้นไกลกว่านั้นอีก <laughs> ไปหากัน ไปหากันไปกินกับปุ่นน้ำกันพี่น้องนี่แหละมาหากัน
ผักลวกอร่อยเนาะ
ชีวิต
อืม
ชีวิตอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย
ทีหลังลวกผักก็กินกับขนมจีนเนาะ
คันผู้ใดมักมวนมักเซลจะกะมาอยู่เมืองนอกไม่ได้เนาะ
อืม
มาอยู่ไม่ได้เนาะเพราะว่าคนที่ชอบแบบ อึกกระทึกคึกโครมแบบกลัวความเหงาน่ะก็มาอยู่ไม่ได้เนาะ
อืมใช่
ถ้าไม่ต้องการว่ามาทนเพื่อเพื่ออนาคตนะเนาะ
อืม
ก็อยู่ไม่ได้อย่างพวกเราก็คือ ต้องอยู่แล้วก็อยู่ต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้
เออ
ทำเนี่ยเนาะ นั่นแหละพี่น้องจังไดกะขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่ เขามาเบิงและเขามาด่าน้ำ <laughs> ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์สำหรับ ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางที่มาเบิงสามคนเนี่ยพี่น้องเนาะจังไดกะ ขอบคุณหลายๆเนาะจากที่บาจังไดกะก็มีแต่คำมาขอบคุณโอเคจ้าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ